สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว TikToker ทุกคนเลยนะคะ วันนี้จะมาพาชมจมูกสวยๆเนาะจากเคสของพี่เอ ส่งตรงจากกระบี่เลย พี่เอบินมาจากกระบี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพื่อคุณหมอโดโดยเฉพาะเลยเนาะ
ใช่
อืม
เดี๋ยวรอ
คนดูเข้ามาแป๊บนึงอ่า
อ่าคนดูเข้ามาสักครู่นะคะ มาพาชมเคสนี้เลย จะบอกว่าแบบทำเสร็จแล้วก็คือแบบว่ามุสาวาปึ้ง
ปึ้ ง
<laughs> คำสันปึ้งเวอร์เพราะว่าแบบว่า
จริงปึ้งเออ
จากปกติที่แบบหน้าดูลูกครึ่งอยู่แล้ว คราวนี้ก็คือลูกครึ่งมาก
ใช่
นึกว่าพ่อหนุ่มอิตาลี
เออ
เอ อ ยังไงเดี๋ยวรอคนเข้ามาดูสักครู่นะคะ
คือสวยมาก อ่า
จะบอกว่าเคสนี้ว้าวมากเลยเนาะ เป็นไงทุกคน ใครคิดว่าสวยอะกดหัวใจเข้ามาหรือว่า อ่า กดแบบว่าคอมเมนต์ให้กำลังใจแอดมินนิดนึงเนาะในการพาชมเคสสวยๆแบบนี้นะคะ
ใช่ อ่าบอกเลยื
อ ม โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ เป็นยังไงทุกคนเคสนี้แบบว่ามุสาวาปึ้งเวอร์นะคะทุกคน
ใช่ใช่
ของพี่เอเนาะพี่พี่เอเป็นสาวหล่อเนาะขออนุญาตนิดนึงนะคะ
อ่า
ค่ะวันนี้ก็คือหล่อหล่อหล่อมากเนาะเดี๋ยวเราจะมาอธิบายปัญหาของพี่เอดีกว่าพี่เอคะพี่เอกังวลปัญหาอะไรคะถึงเข้ามาเสริมจมูกกับคุณหมอโด
ไอ้ตรงปลายอะค่ะมันมันมันมีแต่เนื้อน่ะมันไม่มีแบบเป็นเป็นเป็นสันสันอะ
อืม
อ่
อืม
เหมือนตรงปลายเรา
า
ใช่ใช่
ค่อนข้างลักษณะปลายกลมเนาะ
อือฮะ
แล้วก็หน้าตรงมองไม่เห็นสันโอ่เคทำให้อยากเข้ามาแก้ไขอันนี้พี่เอ
ใช
request ทรงไหนเข้ามาคะ
อ่าทรงพี่พี่โอ
ทรงมาริ
มาริโ
เออ
โอนะ
ออ่า
อ่าใช่ request ทรงมาริโอนะคะ แต่ว่าพี่เอเนี่ยได้มีการแจ้งคุณหมอเนาะว่าแบบว่าช่วยปรับทรงให้เข้า ก็คือชอบ
ใช่ค่ะ
ref ประมาณมาริโอ
อ่าฮะใช่
แต่ว่าแบบให้คุณหมอช่วยแนะนำเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งเนาะ ก็คือคุณหมอนะคะให้คำแนะนำก็คือว่าของพี่มาริโอเนี่ยทรงจะค่อนข้างโด่งเน้นสันแล้วก็ปลายพุ่งหน่อย
อือฮึ
แต่ว่าบริเวณสันนะคะของพี่มาริโอเนี่ยเขาจะเป็นคลื่นเพราะว่าเขาไม่ได้ทำจมูกเนาะ
อืม
ใช่ แต่ว่าคุณหมอก็คือแนะนำลูกค้าว่าทรงประมาณนี้ถ้าเรามีคลื่นอ่ะเราอาจจะไม่ชอบ
อืม
อือฮึ
คุณหมอก็คือทำการเสกแบบเคส by เคสเลย
อือฮึ
อ่าใช่ใช่
ให้เข้ากับลูกค้าแต่ละบุคคลเลยนะคะ
อืมก็คือแบบปรับให้เข้ากับรูปหน้าของแต่ละคนเนาะ
ใช่ รูปหน้าของคุณพี่เขาก็จะมีความเป็นแบบว่าอ่าลูกครึ่งอยู่แล้ว และยิ่งจมูกทรงนี้ก็คือรับกับ
อืม
หน้าตรงดูได้เลยหน้าตรงดูได้เลยไม่ต้องกลัว
หน้ามากเลย ใช่ เดี๋ยวลองดูหน้าตรงนะคะทุกคน
อ่าบวมเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเคสเคสแบบนี้เนาะอ่าจะเห็นได้ว่าผู้ชายอ่าหมอหมอเป็นแบบว่าทรงผู้ชายแต่ว่าเมื่อกี้ก่อนก่อนผ่าตัด ถามพี่เอเนาะว่าพี่เอเอาแบบไหนเอาแบบชายแบบแข็งแข็งหรือว่าแบบว่าเป็นแบบเกาหลีหน่อยพี่เอบอกว่ายังไง เกาหลีนิดนึง
นิดหนึ่งเกาหลีนิดหนึ่ง
อ่าอ่าโอเคอ่ะลองดูลองดูใครว่าแบบออกเกาหลีเกาหลีเปล่าวะเกาหลีแบบอินเตอร์หน่อยอ่าฝากกดหนึ่งมานะครับผมอ่ะโอเคเวลาทรงผู้ชายเนี่ยสิ่งที่แตกต่างกับของผู้หญิงได้ชัดเลยนะคือหมอจะเน้นตรงนี้ ชัดๆนะถ้าเป็นของผู้หญิงมันต้อง
อืม
slope เยอะหน่อยเนาะแต่ว่านี้ก็คือแบบว่าเราตกลงกันเรียบร้อยแล้ว
อือฮึ
นะครับผมแล้วก็อยากจะให้ดูตรงปลายจมูกนะครับอ่าคืออ่าคนไข้คนนี้ก็คือว่าพี่เขามีเรื่องของจมูกอยู่แล้วแต่ว่าเห็นไหมตรงรูจมูกมันมันมันไม่ค่อยสวยอะ
อืม
แล้วก็ปลายมันใหญ่ นะครับผมหน้าตรงถ่ายมามันจะเห็นรูชัดนิดนึงนะครับอ่ะทีนี้ลองมาดูหลังทำทันหลังทำทันทีลองลองหน้าตรงหน่อยครับ อ่าโอเคนะครับมันก็ยังเห็นว่ามันก็จะมีโครงสร้างเดิมที่ที่เห็นอยู่บ้างแต่ว่าเมื่อเทียบดู ซึ่งเสี่ยงโดนแบนแต่ไม่เป็นไรอันนี้ไม่ได้ตัดปีกนะไม่ได้ตัดปีกการยกขึ้นไปมันจะยกขึ้นไปแล้วก็เราทำให้มีหยดน้ำมาคุมด้วยนิดนึงนะครับรูจมูกจะเห็นน้อยลงเล็กดูเล็กลงแล้วก็
อืม
อันนี้มีเทคนิคการเย็บ interdome ประมาณสามจุดนะครับผมก็จะทำให้ดู ดูดีขึ้นแล้วก็ถ้าใครสังเกตดูจากที่จมูกแบบเนี้ยมันจะทำให้หน้าดูบานนิดนึง
อืม
นะครับอ่าพอทำเสร็จก็จะดู
อ่า
พอจมูกเรียวปุ๊บหน้าก็เรียว
เรียวขึ้น
จริงอันนี้คือเปลี่ยน
เลย
นะครับอลองดู
จริงหน้าตรง
ใช่
ใช่
ใช่ไหมลองเทียบดูตัวเองเทียบตัวของตัวเองดู
หน้าตรงก็คือเปลี่ยนอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะทุกคนเนาะ
ยกกระจกดูก็ได้
อันนี้เป็นเทคนิคเย็บ
พี่ลองดูตัวเองเห็นปะ
interdome ของคุณหมอโดนะ
อือฮึ
ใช่ใช่ใช่นะ
คะ ใช่ เดี๋ยวเอารูปให้ดูแบบชัดๆเลยนะทุกคนอ่ะอาจจะ
อืม
เนอะก็คือรูจมูกนะคะจากปีกที่มีความอ่ากว้างเนาะแล้วก็รูจมูกสองข้างเนี่ยไม่เท่ากันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะในในรูปเดิมเนาะตอนนี้เขาเรียกว่าอะไรวายุพูซีมุสาวา
ว่านั้น อืม
ปึ้ง
ปึ้ ง
เออเออโอเคโอเคอ่ะประมาณนี้ก็ก็คืออันนี้จะเป็นทางเลือกหนึ่งครับสำหรับคนที่เป็นสาวหล่อหรือว่าแม้กระทั่งผู้ชายนะที่อยากจะเสริมจมูกแต่ไม่อยากให้มันดูแข็งมากเกินถ้าแข็งแข็งไปเลยก็ทำได้จะเป็นแบบอ่าชายไทยอ่ะ
เออ อืม
อ่าชายไทยแบบอ่าพวกแบบ อ่าเกบรินทร์อะไรประมาณนั้นนะอันนั้นคือชายชายชายแท้เลยนะครับแต่เดี๋ยวนี้ก็จะเริ่มมีเทรนด์เกาหลีอะไรพวกเนี้ย เข้ามาก็ผมคิดว่าประมาณนี้แต่ก็ยังมีความแมนอยู่นะไม่ไม่ได้แบบหวานไปเลย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมโอเคคุยกันถึงไหนแล้วคุยกันสัมภาษณ์คนไข้ยัง
ก็ อ่า
เดี๋ยวให้คุณหมอ
คุย request ทรงมาริโอแต่ว่าเล่าไป
อ่า
อ่าใช่มามาริโออ่ะเขาไม่ได้ทำจมูก
คร่าวๆแล้ว
อืม
มันก็เลยถ้าเอาทรงนั้นมันก็มันก็จะเป็นผู้ชายแบบธรรมชาติจ๋าเลยผมก็เลยบอกว่าไม่ค่อยแนะนำมาก
อืม
ใช่ใช่ใช่อย่างนี้ดูดูดูแบบหล่อแล้วก็เอาจริงๆอาจจะดูภาพรวมด้วยผมดูด้วยอ่ะอย่างคนไข้อย่างเงี้ยย้อมสีผมทำผมอะไรสไตล์เนี้ยผมว่ามันดูดูออกมาแนวแนวนี้มากกว่า
อืม ใช
ซึ่งทำเสร็จแล้วก็รู้สึกว่าเข้านะรู้สึกว่าเข้า
่ อย่างนี้เรียกได้เลยว่าเป็นทรงไฮบริดนะคะแบบว่าสายฝอ
นะครับผม โอป้าโอป้า เอ่อ
ผสมสายเกาผสมผสานอย่างลงตัว
อ่ะ แอบถามได้ไหมอันนี้อายุเท่าไหร่
สามเจ็ด
สามสิบเจ็ดใช่ไหม
โห
อุ้
แต่ว่ายังแต่ว่า
เด็กมากหน้าเด็กมาก
ใช่จริงๆดูเหมือนยี่สิบกว่าเลยนะครับ
เออ
ลูกค้าบอกว่าสวยมากค่ะ
อ่า
โอ้ยสวยจริงค่ะทรงนี้เป็น
อืม
ทรงแบบ
ทรง ทรงที่รับกับใบหน้านะคะ
อืม
จริง
อืมอืม
เป็นทรงที่คุณหมอออกแบบเองนะคะร่วมกับลูกค้าเนาะเอาตามความพอใจของลูกค้าใช
ร่วมกันร่วมกัน
ใช่
ร่วมกันร่วม่กันคือคือคือปกติเวลาเราดูจมูกเรา เราต้องไปดูแต่จมูกเราต้องดูหน้ารวมๆด้วยนะครับบาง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 ทรงเนี่ยถ้าถ้าเราเอาผ้าคลุมปุ๊บเนี่ย
อืม
แล้วดูแต่จมูกบางทีมันจะดูแบบ มันจะดูแข็งหรือว่ามันจะดูแบบไม่ slope ไม่นู่นไม่นี่แต่ว่าเวลาเอาตัวเวลาหมอทำก็คุยกับคนไข้ก่อนจำแล้วก็มีแปะรูปไปด้วยแล้วเสร็จแล้วพอทำเสร็จหมอแอบเปิดหน้าดูนิดนึงด้วยเพราะว่าหมอจะดูว่ามันมันมันโอเคต่อหน้าเขาไหมอะไรแบบเนี้ยประมาณนั้น
ลูกค้าบอกว่าทำกับหมอโดไม่มีผิดหวังค่ะ
นะฮะ อ่า
ไม่มีผิดหวังจริงๆนะคะ ลูกค้าแจ้งว่าไม่มีผิดหวังไม่มีผิดหวังค่ะลูกค้าระหว่างทำหมอโดร้องเพลงให้ฟังด้วยแบบเลิศๆไปเลยอยากแก้จังค่ะงานแก้กี่ใบเทาคะงานแก้อ่าจะอยู่ที่สี่สิบเริ่มต้นที่สี่สิบ สี่สิบห้าใบเทาค่ะเนาะประมาณนั้นแล้วก็ทรงนี้นะคะอยากบอกว่าหน้าพี่เขาเปลี่ยนมากเลยเนาะถ้าดูในมุมด้านข้างเนาะเดี๋ยวเห็นด้านข้างนิดนึงเนาะ ด้านข้างก็คืออ่าถ้ามองในมุมนี้เนาะจะหัวตาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นแอ่ง
ใช
แล้วก็ป่ลายเนี่ยจะมีความแบบว่าสั้นดูสั้นเนาะถ้าถ้าดูโดยรวมแล้วอ่ะหน้าก็จะดูขาดมิตินั่นแหละเออเพราะว่าหัวตาเป็นแอ่งเนาะแต่ว่าวันนี้หลังทำก็คือเป๊ะปังอลังเวอร์นึกว่าเป็นคนละคน
อืม จริง เออแต่ว่าหน้าคือแบบว่าดูมีมิติขึ้นมา
ใช่
มากๆแล้วก็แบบ
ดูเด็กลงด้วย
ใช่ใช่หน้าเด็กลงหน้าเด็กลงด้วยแล้วก็แบบจมูกคือแบบดีมากจริงๆสันจมูก่
ใช
สันจมูกจากที่แบบเป็นแอ่งก็คือหายไปแล้วตอนนี้เป็นแบบว่า
ใช่
มีสันขึ้นมาแบบทำให้แบบหน้าดูแบบคมขึ้นด้วยเลยด้วยเนาะ
ใช่
ใช
คุณหมอออ่กแบบตามอ่าตามตามแบบไลฟ์สไตล์ของลูกค้าเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช
คุณหมอจะดูแบบว่าลักษณะไม่ว่าจะเป็นสีผมหรือว่าแบบว่าบุคลิกลักษณะของลูกค้าแต่ละคนแล้วก็ออกแบบให้เข้ากับแต่ละคนนะคะ
่ ใช่ ใช
ที่นี่ใครทำก็สวยทำกับหมอโดคือดีต่อใจมากขอบคุณมากเลยค่ะจริงๆคุณหมอโดเนี่ยก็คือใส่ใจทำทุกเคสเลยนะคะแล้วก็ในเคสของลูกค้าเนี่ยอย่างที่หน้าตรงบอกเนาะหน้าตรงก็คือพี่เขาจะมีปัญหาในเรื่องของรูจมูกเนี่ยไม่ไม่เท่ากันด้วยแล้วก็ตรงปลายเนี่ยค่อนข้างกลมด้วยนะคะหลังทำเนี่ยคุณหมอได้มีการแก้ไขตรงบริเวณปลายจมูกโดยการเย็บ
่ อ่า อืม
interdome สามจุด
ใช
โดม่แล้วก็อันนี้มีตัดตัดตัดเนื้อนิดนึงจริงๆ
นะคะ
อ่
แล้ว
ใช
นี่แล้วเคสนี้ถ้า
า
่
เอาแบบว่าหายหายเกลี้ยงเลยนะหายเกลี้ยงเลยความจริงต้องเขาเรียกว่า cephalic trim คือต้องไปตัดกระดูกอ่อนด้วยนี่คุยกับคนไข้แต่แรกแล้วให้ลองคำดูแต่ว่าเราเราไม่ทำเพราะว่า <coughs> มันกลัวไม่แม่นถ้าแม่นสุดต้อง open แต่ถามว่ามันเป็นจุดสำคัญมากไหมมันไม่ขนาดนั้นเพราะว่าเราสามารถทำให้มันเรียวเล็กลงได้ประมาณหนึ่งอยู่แล้วซึ่ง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 ดีกว่าเพราะเคสนี้เป็นเป็นเป็นสาวหล่อก็เลยไม่ทำ cephalic trim เนาะ
อื ม
ถ้าถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยอาจจะต้องการความเรียวกว่านี้ อันเนี้ยอาจจะแนะนำให้ open แล้ว cephalic trim ตรงนี้คือตัดตรงนี้ได้ จริงมันก็ตัดโดย semi ได้นะ เพราะว่าเราลากออกมาเยอะมาก แต่ว่ากลัวมันไม่แม่นเฉยๆนะครับ เพราะมันต้อง marking ไว้เฉยแต่ว่าอันเนี้ยคือเราเราเรามีการที่อันเนี้ยที่เห็นนะมันไม่ได้รอยช้ำนะ มันเป็นเมจิกหมอวาดไว้ ก็คือเรามีการตัดตัดตัดแต่งเนื้อแถวๆนี้ ไขมันแถวๆนี้ แล้วก็ปรับซิลิโคนเนื้อเยื่อเทียมอะไรต่างๆเนี่ยมันมันสามารถทำได้หมดนะครับผมก็ออกมาเป็นประมาณนี้
ลูกค้าบอกว่าสงสัยต้องทำกับหมอโดซะแล้ว
ใช่
อืม
ทักมาดูคิวได้
ลูกค้าไหนวะ โอเค
ในใน TikTok ค่ะคุณหมอใช
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณค่รับอืมโอเคอ่ะอ่าก็ประมาณหนึ่งแล้วเนาะโอเคเดี๋ยวยังไงเอ่อของคนไข้เนี่ยมีไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอคนไข้มาจากกระบี่เลยเนาะใช่ไหมครับอันนี้ถามอันนี้ถามแบบเรียวๆเรามาตัดใหม่ที่นี่ได้ไหมหรือไม่ได้
อือฮึ ได้
ได้ใช่ไหมโอเคสองอาทิตย์นะ
อือฮึ โอเคค่ะ
โอเคก็สำหรับใครที่ทำจมูกนะครับถ้า โดยปกติแล้วหมอนัดสองอาทิตย์ เพราะว่ามันจะมีบางเคสเช่นอย่างเคสเมื่อกี้ก่อนหน้านี้ไม่ได้ไลฟ์เนาะเป็นเขาอายุหกสิบกว่าแล้วอะไรอย่างเงี้ยบางทีหมอจะดูคุณภาพเนื้อบางทีอาจจะนัดสามอาทิตย์นะครับสำหรับใครที่อยากทำจมูกหมอฝากเรื่องลางานไม่ต้องลา นะหยุดวันเดียวพอสองวันพอยังไม่ต้องลาเป็นอาทิตย์หรอกเชื่อหมอเออไม่ต้องลาเยอะขนาดนั้นนะครับนอกจาก open นะครับถ้า open อาจจะต้องลานิดนึงนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วก็สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยนะครับแต่อย่าเพิ่งกินเหล้ากินเบียร์กินอะไรพวกนั้นแค่นั้นเองนะครับคิดว่าไม่มีอะไร
ลูกค้าบอกว่าคุณหมอร้องเพลงให้ฟังแล้วคุยเป็นกันเองดีมากๆเออ
โอ้ยขอบคุณมากครับอ่ะโอเคพี่เขาน่ารักมาก
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว สิบสี่ วันนะคะ
ได้
ฝากรอติดตามชมเค
โอเคค่ะ
ที เอ นะคะได้เลยเนาะสำหรับ สิบสี่ วันทรงจะปังขนาดไหน
ใช
เพราะว่าขนาดหลังทำยังมีความบวมช้ำเนี่ยยัง
่
อือฮึ
ปังขนาดนี้นะคะ
อืม
แล้วก็ในเคสพี่เอเนี่ยจะมีการตัดแต่งบริเวณปลายจมูกด้วย เพราะว่าบริเวณปลายจมูกก่อนทำเนี่ยจะมีไขมันเนาะ
อือฮึค่ะ
อ่า คุณหมอได้มีการตัดตัดแต่งบริเวณนี้นะคะ แล้วก็เย็บอินเตอร์โดมเพื่อช่วยในเรื่องของรูจมูกนะคะให้รูจมูกเนี่ยดูเรียวเล็ก
อืม
แล้วก็หน้าตรงเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นแน่นอนนะคะ
ใช่
เดี๋ยวยังไง สิบสี่ วันฝากติดตามชมด้วยนะคะ
อ่า
คุณหมอกินข้าวหรือยังคุณหมอไปกินมาแล้วค่ะ
คุณหมอ นี่ไงคุณหมอมาพอดี
อันนี้แฟนเขามาแล้ว
โอเค
อ๋อ
อ่า
นี่แฟนพี่เขาเข้ามา ดูหน้าตรงเนี่ยได้แฟนใหม่เลยนะคะ
อ่าอ่า
หนูเป็นจันจิกหรือเปล่าเนี่ย
เป็นเออ เป็นมาริโอกับจันจิ
อ่า
<laughs> เป็นยังไงบ้างคะแบบเห็นเห็นแฟนไง
สวยหล่อมากเลยอ่ะ
หล่อไหม
เอ้ย
ชอบไหมอ่ะ
ชอบ
หน้าตรงนะพี่ลองดูนะหน้าตรงอะค่ะ ตอนแรกเห็นไหมปลายเขาจะปิดจมูกอย่างเงี้ยไม่ค่อยเท่ากัน แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะมีขีดเนาะคุณหมอได้ตัดแต่งเรียบร้อยใช่
ใช่หน้าตรงเปลี่ยนเยอะมาก
แต่มันจะมีความบวมช้ำอยู่บ้างนะคะ อันนี้ก็รอดู สิบสี่ วันตอนตัดไหมอีกทีนึงนะ
อือฮึ
สิบสี่วันใช่ไหม
ใช่ ส่วนด้านข้างเนี่ยเปลี่ยนเยอะเลย
อืม
ใช่ใช่คือเปลี่ยนจริง
ใช่แบบว่ามาริโอ
ดูแบบว่าคมขึ้นด้วยแล้วก็แบบว่าทรงจมูกคือแบบดีมากจริง
อืม
ใช่ พี่เอวันนี้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างไม่ผิดหวังเลยใช่ไหมคะ
ไม่ผิดหวังเลยครับ
ๆอ่าแบบว่าส่ง
ได้ตามที่
อือ
ส่ง
ต้องการ
ฮึใช
อ่าส่ง่แบบว่ามาไกล
เลย
อือฮึ
จากกระบี่เลย
ใช่
อืมอืม
อืม
ยังไงฝากทุกคนติดตามอ่าเคสของพี่เอด้วยเนาะ สิบสี่ วันจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันอีกรอบนึงนะคะ
ใช
สำหรับวันนี้ขอให้พี่เอฝากอะไรนิดนึงสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจหรือว่า
่
พูดไม่ถูก
ดูอยู่ อ๋อพูดไม่เป็นเนาะเดี๋ยวให้
เขาให้ตอบว่าเชื่อแฟน
อ๋อเชื่อแฟน
แฟนเขาเป็นคนพา
เ
อ๋
มา
ใช่
อนี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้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 แฟนฝากก็ได้เพราะว่าแบบว่า
ออ ใช่
ทำไมถึงแบบว่า
เลือกที่นี่เนาะนิดนึงนะคะ
เออเลือกที่นี่แบบตัดสินใจแบบพาพี่เอมาทำใช่
มาเพราะคุณหมอหล่อค่ะ
มอง โอเคสำหรับใครนะคะที่สนใจพาแฟนมาทำเพราะคุณหมอหล่อก็คืออยากได้แฟนหล่อๆกลับไปนะคะพาแฟนเข้ามาทำกันได้นะคะ
อ้าว
ตอนนี้เท่าเท่าไหร่คะเคสนี้เริ่มต้นอยู่ที่ สามสิบห้า ใบเทานะคะ แต่ว่า การทำเทคนิคของแต่ละคนนะคะจะไม่เหมือนกันแนะนำเข้ามาปรึกษาคุณหมอแบบเคส
ไม่เท่ากันใช่
by เคสดีกว่าเนาะเพราะว่าคุณหมอจะแนะนำตามปัญหาที่ลูกค้ามีเลย
ใช่
อย่างพี่เอเนี่ยจะมีปัญหาตรงบริเวณปลายที่ค่อนข้างใหญ่คุณหมอก็จะแนะนำเทคนิคยืดอ่าตัดแต่งบริเวณปลายจมูกนะคะ
อือฮึ ใช่
แล้วก็เทคนิคอื่นๆอีกเนาะ หรือว่าการเย็บ interdome อะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม
จ้ะ
แต่สำหรับวันนี้ก็คือหล่อมากนะคะเดี๋ยวยังไง
ใช
สิบสี่
่
วันเราติดตามชมอีกทีนึงนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน ลูกค้าเราพูดพูดไม่เก่งแต่ว่าแบบ มุสาวาปึ้ง
ปึ้ง
คำสันปึ้ง
เออ
หมอโดเข้าคลินิกวันไหนบ้างคะ ถ้าเป็นสาขากรุงเทพอะค่ะ คุณหมอโดจะเข้าวันอาทิตย์กับวันจันทร์ ถ้าเป็นสาขากระบินคุณหมอเข้าทุกวันพฤหัสค่ะ ลูกค้าสะดวกสาขาไหนทักเข้าไปสอบถามได้เลยนะคะ
อืม โอเค
สำหรับวันนี้พี่เอ bye bye นิดนึงเนาะโอเค
โอเค